มารีวิวเก็บยางเด้อครับ วันนี้วันที่ 31 สิงหาคม 600 ยอดดำที่หลายๆ คนบ่มักนั่นแหละ เนี่ย 600 ยอดดำแท้ๆ นะ คดเคี้ยวเนี่ย เห็นไหม บางต้นก็ได้สองกระโปะอยู่ นี่นะ สวนช่างศิลป์นะ อดีตนักมวยเก่าด้วยครับเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นพ่อบ้านนะ ทำบ้านก็ได้ เลี้ยงลูก ลูกเป็นพยาบาลผู้หนึ่งเลยเด้อครับเนี่ย แล้วก็ส่งลูกอีกผู้หนึ่งเป็นเฮียนพยาบาล ผู้หนึ่งนะเฮียนจบแล้วครับ 600 ยอดดำครับเนี่ย อันนี้ก็สองกระโปะอยู่ บ่ธรรมดานะครับ 600 ยอดดำได้ขนาดนี้ ซื้อไปใช้นะครับ น้ำหมักสูตร 2 ของจารย์ต้นนะ ขวด 1 ลิตร 399 บาท ค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ 600 ยอดดำแท้ๆ โอ้ ต้นนี้แห้งบ่มีสภาพเนาะ มึงดู ปูดปาดปูดปีดพุ้นนะ มันบ่มีสภาพเลยไหมวะ ต้นมันเละเทะนะ แต่เก่าบ่เอาะเลยต้นนี้นะ ยางหน้าตาย มันจะเอาะ ยามมันบ่จะเอาะนะ ลึก ดูสภาพสิครับ นี่นะ 600 ยอดดำที่ใครๆ หลายคนว่ามันไม่ค่อยออกนะฮะ ใช้น้ำหมักสูตร 2 ของจารย์ต้นมันก็ออกดีนะครับ ยุงเป็นล้านวันนี้นะ สวนยางไหนไม่มียุง ยางเหนียวหนืดเลย 4 มีด ยาง 4 มีด 4 มีดขาย ก็ยางแข็งมากเลย 4 มีดขายก็ยางแข็งมากเลย โอ้ แข็งโป๊กเลย โอ้โห ดูนะ เดี๋ยวกดให้ดูนะ แข็งมาก เนี่ย อาทิตย์ละครั้งเลยนะเนี่ย กรีดเนี่ย เสาร์ที่แล้วก็ขาย มาเสาร์นี้ก็ขายอีก ดูดิ ยางแข็งไม่แข็งดูดิครับ ยางแข็งมันก็จะไม่ค่อยติดกระโปะเท่าไหร่ เนาะ น้าสินมันบอก ยางแข็งมันก็เอ็ดง่ายเนี่ย เนี่ย จะไม่เหนียวมาก ก็จะออกง่ายเนี่ย อันเหล็กเพิ่นก็ไม่รู้อยู่ไหนเนาะ เหล็กก็หาย เอาเกลียวไปก่อน ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ